ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินการรายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน ข้าพเจ้านางสาวนิรชลา ถาเหงา เกิดเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2529 อายุ 36 ปี 9 เดือน บรรจุตำแหน่งครูผู้ช่วยเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 ปัจจุบันตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะ ทำการสอนรวมเวลา 3 ปี 1 เดือน ประวัติการศึกษา จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย วิชาเอกวิทย์คณิต ปีสำเร็จการศึกษา พ.ศ. 2547 โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตรบัณฑิต รัฐประศาสนศาสตร์ ปีที่สำเร็จการศึกษา พ.ศ. 2553 มหาวิทยาลัยขอนแก่น ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต นวัตกรรมหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ พ.ศ. 2556 มหาวิทยาลัยรามคำแหง ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ภาระงาน เป็นไปตามที่ กคศ.กำหนด ดังนี้ ชั่วโมงสอนตามตารางสอน จำนวน 19 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาระในหน้าที่พิเศษ 1. กลุ่มบริหารงานวิชาการ เป็นคณะกรรมการงานวิชาการ โครงการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ โครงการส่งเสริมการทำวิจัยในชั้นเรียน 2. กลุ่มบริหารงานทั่วไป งานคณะกรรมการ งานกิจการนักเรียน โครงการสภานักเรียน คณะกรรมการกิจกรรมคุณธรรม จริยธรรม ครูเวรประจำวันจันทร์ และเวรยามรักษาความปลอดภัยในวันหยุดราชการ และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จำนวน 11 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 1. ตรวจชิ้นงาน ตรวจงานนักเรียน จำนวน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาการ PLC จำนวน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 3. กิจกรรมคุณธรรมจริยธรรม จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการศึกษาจำนวน 4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 1. โครงการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. โครงการสภานักเรียน จำนวน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โครงการส่งเสริมการทำวิจัยในชั้นเรียน จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ 1.1 สร้างและพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการวิเคราะห์หลักสูตร ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด ผลการเรียนรู้ และนำไปจัดทำรายวิชา หน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดตามหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านเสือเฒ่า ปีพุทธศักราช 2564 1.2 การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าออกแบบหน่วยการเรียนรู้โดยปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ท้องถิ่น และเหมาะกับผู้เรียน โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่สอดคล้องกับธรรมชาติของกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม มีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง 1.3 จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าอำนวยความสะดวกในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งเสริมการเรียน กระตุ้นความสนใจ พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ ประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน 1.4 สร้างหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการเลือกคัดสรร สร้าง และพัฒนาสื่อนวัตกรรม เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน 1. ใบงาน ใบความรู้ 2. สื่อการนำเสนอ PowerPoint 3. YouTube 4. Canva แหล่งเรียนรู้ มุมส่งเสริมการอ่าน ป้ายนิเทศ ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียน เช่น สวนผัก สวนไผ่ เป็นต้น 1.5 วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าสร้างแบบวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามจุดประสงค์การเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เพื่อการพัฒนาผู้เรียนตามสภาพจริง และวัดการคิดวิเคราะห์ วัดความรู้ด้วยแบบทดสอบ แบบฝึกหัด แบบประเมินผล วัดสมรรถนะทักษะด้วยแบบทดสอบ แบบประเมินสมรรถนะ แบบสอบถาม วัดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้วยแบบสังเกต แบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 1.6 ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดกลุ่มนักเรียน เก่ง ปานกลาง อ่อน วางแผนพัฒนานักเรียนตามศักยภาพและความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดทำแผนการเรียนรู้เพื่อแก้ปัญหา พัฒนานักเรียนรายบุคคล นำผลการจัดการเรียนรู้มาศึกษาวิเคราะห์วางแผนในการจัดการทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาผู้เรียนที่มีผลการเรียนรู้ไม่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนด โดยมีการบันทึกรายละเอียดการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ไว้ในหลังแผนการจัดการเรียนรู้ 1.7 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศในชั้นเรียน โดยให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด ทักษะการใช้ชีวิต การทำงาน มีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีความสุข และมีความปลอดภัย 1.8 อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ศีลธรรม มีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม สอดแทรกกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้กับผู้เรียน มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ เช่น 1. โรงเรียนวิถีพุทธ 2. โรงเรียนคุณธรรม 3. กิจกรรมเข้าแถวหน้าเสาธงในช่วงเช้า 4. กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม การสวดมนต์ไหว้พระ ในชั่วโมงสุดท้ายในวันศุกร์ ด้านที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 2.1 จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้ามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา เพื่อใช้ในการส่งเสริม สนับสนุนการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 1. วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล 2. จัดทำข้อมูลนักเรียน 3. จัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นต้น 2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้าจัดทำข้อมูลสารสนเทศ ออกเยี่ยมบ้าน ติดตามดูแล ส่งเสริมผู้เรียน ประสานงานกับผู้ปกครอง ร่วมมือกันวางแผนพัฒนา และแก้ไขปัญหา 2.3 ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้ารับผิดชอบงานวิชาการ โครงการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ โครงการสภานักเรียน โครงการส่งเสริมวิจัยในชั้นเรียน 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ ข้าพเจ้าประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน ร่วมกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง ภาคเรียนละ 1 ครั้ง จัดให้มีช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครอง และภาคีเครือข่าย เพื่อประสานความร่วมมือกับหมู่บ้าน วัด ส่วนราชการ สถานประกอบการต่างๆ ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้าดำเนินการประเมินความรู้ความสามารถในด้านทักษะของตนเอง เพื่อนำมาวิเคราะห์เป็นข้อมูลในการพัฒนาความรู้ความสามารถ มีการเข้าร่วมอบรม สัมมนา ทั้งรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ เช่น การอบรมปฏิบัติการโครงการศีลธรรมฟื้นฟูศีลธรรมโลก ประจำปี พ.ศ. 2566 การอบรมหลักสูตรผู้คัดกรองคนพิการทางการศึกษา เป็นต้น 3.2 มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการประชุมครู PLC เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ทางวิชาการ นำความรู้ที่ได้แลกเปลี่ยนนั้นมาพัฒนาการจัดการเรียนการสอน และภาระงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย 3.3 นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าพัฒนาและปรับปรุงรูปแบบการสอน พัฒนาสื่อ พัฒนาศักยภาพและพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียน ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ประเด็นท้าทาย เรื่อง การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้วิธีสอนแบบ ธรรมสากัจฉา ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วัตถุประสงค์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านเสือเฒ่า ได้รับการพัฒนาทักษะกระบวนการคิด โดยใช้การสอนในรูปแบบ Active Learning โดยใช้วิธีการสอนแบบธรรมสากัจฉา 70% นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านเสือเฒ่า มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระที่ 1 ศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม สูงขึ้น70% 1. วิธีดำเนินการ 1. วิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2561 และหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านเสือเฒ่า ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2564 ในเรื่องของมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดของเนื้อหาในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระที่ 1 ศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม 2. ศึกษาขั้นตอนการสอนในรูปแบบ Active Learning โดยใช้วิธีการสอนแบบธรรมสากัจฉา วิธีสอนที่ผู้สอนเสนอสถานการณ์ที่เป็นปัญหาของการปฏิบัติศีลหรือขาดหลักธรรม 3. ศึกษาการออกแบบการสอนแบบ Active Learning โดยวิธีการสอนแบบธรรมสากัจฉา เพื่อจัดการเรียนรู้ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ดำเนินการออกแบบวิธีการสอนแบบธรรมสากัจฉาในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียนตามแผนการจัดการเรียนรู้ บันทึกผลการเรียนรู้ของนักเรียนที่เกิดขึ้นจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการวัดผลตามสภาพจริง ผลที่เกิดขึ้น นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านเสือเฒ่า ได้รับการพัฒนาทักษะกระบวนการคิด โดยใช้การสอนในรูปแบบ Active Learning โดยใช้วิธีการสอนแบบธรรมสากัจฉา 70% นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านเสือเฒ่า มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระที่ 1 ศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม สูงขึ้น70%ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน